คืนนี้อยู่กับพี่ได้ไหม เพิ่มอีกสักห้าพัน แล้วพี่จะดูแลเป็นพิเศษเลย ลูกค้าประจำคนหนึ่งยิ้มกริ่ม มือของเขาวางลงบนไหล่ของฉัน ฉันรู้สึกขยะแขยงจนแทบจะอาเจียนออกมา แต่ก็ต้องฝืนยิ้ม ขอบคุณค่ะ เฮีย ฉันชื่อทิพย์ค่ะ ปีนี้อายุห้าสิบ สามีของฉันที่ชื่อมานะติดการพนันจนหมดตัว บ้านที่เคยอยู่สุขสบาย ต้องถูกขายทิ้งไป ตอนนี้เราอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ แคบๆ ฉันมีลูกชายลูกสาวที่น่ารักอย่างนนท์กับฟ้า แล้วก็มีรายจ่ายต่อเดือนกว่า ห้าหมื่น บาท ทั้งดอกเบี้ยเงินกู้ ค่าเทอมลูก ค่าเช่าห้อง ค่ากินอยู่ ค่าเดินทาง ส่วนสามีน่ะเหรอ วันๆ เอาแต่เมาแล้วแล้วนอนกอนอยู่บนโซฟา สุดท้ายแล้ว ก็มีแค่ฉันคนเดียวที่ต้องดิ้นรน ฉันทำงานเป็นเด็กดริ้งในร้านคาราโอเกะมาสามปีแล้ว ในทุกๆคืน ฉันต้องทนกับกลิ่นเหล้าและสัมผัสที่น่ารังเกียจจากลูกค้า ต้องฝืนยิ้มทั้งๆที่ในใจอยากจะร้องไห้ พอกลับถึงบ้าน ก็ได้แต่แอบเข้าไปร้องไห้เงียบๆในห้องน้ำ นี่คือเรื่องราวความทุกข์ทรมาน การเสียสละ และความรักที่มาเยือนในวันที่สายเกินไปของผู้หญิงวัย ห้าสิบสอง ปี วันนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฉันต้องไปทำงานตอนหนึ่งทุ่มที่ร้านคาราโอเกะย่านทองหล่อ ฉันกำลังแต่งหน้าอยู่หน้ากระจก มองดูใบหน้าของตัวเองในกระจก แล้วรู้สึกไม่คุ้นเคย อายแชโดว์สีเข้ม ลิปสติกสีแดงสด นี่คือฉันจริงๆเหรอ ฉันถอนหายใจออกมา แต่ก็ต้องกล้ำกลืนมันลงไป วันนี้ก็ต้องหาเงินเพื่อลูกๆอีกวัน ฉันเปิดประตูร้านเข้าไป กลิ่นบุหรี่และกลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปทั่ว แสงไฟนีออนสลัวทำให้ปวดตา พี่ทิพย์ ห้องหกค่ะ พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ส่งซิกมา ทิพย์พีคือชื่อในวงการของฉัน ฉันไม่สามารถใช้ชื่อจริงของตัวเองที่นี่ได้ กลัวว่าจะเจอคนรู้จัก กลัวว่าจะเจอลูก หรือเพื่อน ฉันเคาะประตูห้องเบาๆเข้ามาเลย เมื่อเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นชายวัยกลางคนสามคนนั่งอยู่ กลิ่นเหล้าเหม็นหึงไปทั่ว สวัสดีค่ะ ทิพายค่ะ ฉันฝืนยิ้มทักทาย โอ้โห วันนี้คนสวยมาเว้ย ชายคนหนึ่งคว้ามือฉันไปจับ มือของเขาเย็นชืดและชื้นเหงื่อ มานั่งตรงนี้สิ ฉันนั่งลงข้างๆเขา ไหล่ของเราสัมผัสกัน กลิ่นน้ำหอมราคาถูกลอยมา แต่จมูกจนแทบหายใจไม่ออก แต่ฉันก็ต้องยิ้ม เฮียคะ วันนี้มีเรื่องอะไรดีๆเหรอคะ หน้าตาสดใสเชียว ก็เจอคนสวยอย่างน้องทิพย์นี่ไง ถึงได้อารมณ์ดี ฉันหยิบรีโมทขึ้นมา เดี๋ยวทิพย์ร้องเพลงที่เฮียชอบให้ฟังนะคะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ฉันต้องร้องเพลง รินเหล้า ปรบมือ และฝืนยิ้ม มือของชายคนนั้นเริ่มลูบไล้ที่ต้นขาของฉัน ฉันสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ปัดป้อง น้องทิพย์ วันนี้มีอะไรพิเศษเศษไหม เขากระซิบข้างหู กลิ่นเหล้าและลมหายใจร้อนๆ เป่ารดที่ต้นคอของฉัน ฉันรู้ดีว่าถ้าปฏิเสธ ครั้งต่อไปเขาก็จะไม่เรียกฉันอีก เพิ่มอีกสักห้าพัน แล้วทิพย์จะดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะ ฉันเกลียดคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของตัวเองเหลือเกิน แต่ฉันก็ต้องพูดมันออกไป ได้เลย เดี๋ยวเลิกแล้วเราไปต่อกันนะ ฉันมองดูนาฬิกา ห้าทุ่มแล้ว นนกับฟ้าจะกินข้าวกันหรือยังนะ ภาพของลูกๆลอยขึ้นมาในหัว ในใจของฉันรู้สึกเจ็บปวด เที่ยงคืนกว่าฉันถึงได้ออกจากร้าน ลมหนาวพัดปะทะใบหน้า ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คยอดเงินในบัญชี อาทิตย์หน้าต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้สิบห้าศูนย์ ค่าเทอมลูกชายหนึ่งหมื่น ลูกสาวแปดพัน ค่าเช่าห้องอีกห้าพัน ค่ากินอยู่อีกเจ็ดพัน รวมๆแล้วก็เกือบห้าหมื่น ขาดไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียว ฉันขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้าน มองดูเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจกหน้าต่าง เครื่องสำอางเลอะเทอะเอาไปหมด มาสคาร่าที่ขอบตาเป็นรอยดำ ลิปสติกก็ลบเลือนไปครึ่งหนึ่งแล้ว ฉันหยิบกระจกขึ้นมาเช็ดออก แต่น้ำตากลับไหลออกมาไม่หยุด ต้องอดทนไว้ กลับไปร้องไห้ที่บ้าน ตีหนึ่งครึ่ง ฉันมาถึงหน้าห้องเช่า ในห้องมืดสนิท มานะนอนกอนอยู่บนโซฟา ข้างๆมีขวดเหล้าขาวที่ว่างเปล่ากลิ้งอยู่ สี่ขวด เมื่อห้าปีก่อน เขาเคยเป็นถึงผู้จัดการบริษัท เคยเป็นพ่อที่แสนดีของลูกๆ แต่ตอนนี้ ฉันแง้มประตูห้องนอนเข้าไปดู นนกับฟ้านอนเบียดกันอยู่บนเตียงเล็กๆ ในใจของฉันเจ็บปวดราวกับจะแตกเป็นเสียงๆ แม่ขอโทษนะลูก ที่ทำให้ลูกได้แค่นี้ ฉันเข้าไปในห้องน้ำ ล็อกประตู แล้วเปิดก๊อกน้ำให้เสียงดังที่สุด ฉันมองดูตัวเองในกระจก แล้วน้ำตาก็ไหลทะลักออกมา ฉันใช้มือปิดปาก กลั้นเสียงสะอื้นให้ คำพูดของตัวเองยังคงดังก้องอยู่ในหัว เพิ่มอีกสักห้าพัน แล้วทิพย์จะดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะ ฉันใช้น้ำเย็นล้างหน้า เครื่องสำอางที่เลอะเทอะอะไหล่ปนไปกับน้ำตา ฉันเช็ดหน้าแล้วมองดูตัวเองในกระจกอีกครั้ง ใบหน้าของผู้หญิงวัย ห้าสิบสอง ปี ที่เต็มไปด้วยริ้วรอย ครั้งหนึ่งฉันก็เคยสวยเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ฉันต้องอดทน เพื่อลูกๆ ตีสองแล้ว ฉันล้มตัวลงนอนบนเตียงแคบๆ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีก ต้องเจอแขก ต้องฝืนยิ้ม ต้องอดทนอีกหน่อย อีกไม่นาน ฉันหลับตาลง แต่ภาพสัมผัสที่น่ารังเกียจและกลิ่นไล่ ยังคงติดอยู่ที่ปลายจมูก ฉันกอดหมอนแน่น เมื่อไหร่ชีวิตแบบนี้จะจบลงเสียทีนะ เย็นวันรุ่งขึ้น ฉันก็ไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะอีกครั้ง พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ส่งซิกมา พี่ทิพย์ค่ะ วันนี้ห้องสิบสองนะคะ เป็นแขกเลี้ยงรุ่น คนเยอะหน่อย ฉันเดินไปที่หน้าห้องสิบสอง สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเคาะประตู ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป เสียงจอแจก็ดังกระหึ่ม ในห้องเต็มไปด้วยผู้ชาย ควันบุหรี่หนาทึบ สวัสดีค่ะ ทิพายค่ะ มาเลยน้องทิพย์ มานั่งตรงนี้ ชายคนหนึ่งลุกให้ฉันนั่ง ข้างๆกันนั้นมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งอยู่ เขาสวมชุดสูทและเอาแต่นั่งดื่มเบียร์เงียบๆ ท่านประธานครับ เด็กดริ้งมาแล้วครับ คงจะเป็นประธานบริษัทสินะ แต่ฉันมองหน้าเขาไม่ชัด เพราะในห้องมันมืดเกินไป ฉันเริ่มร้องเพลงเพื่อสร้างบรรยากาศ ทันใดนั้น แสงไฟจากหน้าจอคาราโอเกะก็สาดมาที่ใบหน้าของฉัน ชายที่นั่งอยู่ข้างๆฉะงักไป แก้วเบียร์ในมือของเขาหยุดค้างกลางอากาศ ฉันรู้สึกได้ว่าเขากำลังจ้องมองมาที่ฉัน ทำไมถึงมองแบบนั้นนะ ฉันรู้สึกไม่สบายใจ เพลงจบลง ฉันกลับมานั่งที่เดิม ชายคนนั้นเอ่ยขึ้นเบาๆคือว่า คุณ แต่แล้วพนักงานคนหนึ่งก็พูดแทรกขึ้นมา ท่านประธานครับ วันนี้อารมณ์ดีจังเลยนะครับ ยอดขายก็ดี อืม เขาตอบสั้นๆ แล้วหันกลับมามองฉันอีกครั้ง หนึ่งชั่วโมงผ่านไป แต่ชายคนนั้นก็ยังคงนั่งเงียบๆ ไม่ดื่มเหล้า ไม่ร้องเพลง เอาแต่จ้องมองฉัน หรือว่าเขาจะอยากเป็นลูกค้าประจำกันนะ ฉันพยายามฝืนยิ้มให้สดใสกว่าเดิม ทันใดนั้น ไฟในห้องก็สว่างขึ้นเล็กน้อย เพราะมีพนักงานคนหนึ่งเดินไปเข้าห้องน้ำ และในวินาทีนั้นเอง ฉันก็ได้เห็นใบหน้าของชายคนนั้นอย่างชัดเจน หัวใจของฉันแทบจะหยุดเต้น หน้าผากเรียบ คิ้วเข้ม จมูกโด่งเป็นสัน เป็นใบหน้าที่ฉันคุ้นเคยเหลือเกิน เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน นานมาแล้ว เขาก็จ้องมองมาที่ฉันเช่นกัน สายตาของเราประสานกัน ฉันรู้สึกได้ถึงความรู้สึกบางอย่างในแววตาของเขา ความเศร้า ความสงสาร ทำไมถึงมองฉันแบบนั้นนะ หัวใจของฉันเต้นระรัว เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืน เขาก็ลุกขึ้นยืน ขอบคุณสำหรับวันนี้ ทำงานได้ดีมาก เขาพูดสั้นๆ แล้วก็เดินออกจากห้องไป บนโต๊ะมีนามบัตรใบหนึ่งวางอยู่ ฉันหยิบขึ้นมาดู บริษัท อาทิตย์ ฟู้ดส์ จำกัด กรรมการผู้จัดการ อาทิตย์ อาทิตย์ ทันทีที่เห็นชื่อนั้น หัวของฉันก็ขาวโพลน อาทิตย์ ชื่อที่คุ้นหูเหลือเกิน นานมาแล้ว หรือว่าจะเป็นอาทิตย์คนนั้น อาทิตย์เพื่อนร่วมชั้นสมัยประถมห้า เด็กชายยากจนที่ไม่มีข้าวกล่องมากิน เด็กชายที่ฉันต้องแบ่งข้าวกล่องให้กินทุกครั้งที่ไปทัศนศึกษา เด็กชายที่ย้ายบ้านไปต่างจังหวัดตอนประถมหก ไม่หรอกน่า เป็นไปไม่ได้ สี่สิบปีผ่านไปแล้ว เด็กชายยากจนคนนั้นจะเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตขนาดนี้ได้ยังไง แต่แววตาคู่นั้น แววตาที่เขามองมาที่ฉัน มันช่างคล้ายกับแววตาของอาทิตย์ในวัยเด็กเหลือเกิน ฉันกลับบ้านด้วยความสับสน หรือว่าจะเป็นอาทิตย์คนนั้นจริงๆ แล้วถ้าใช่ เขาจะจำฉันได้ไหม แล้วถ้าจำได้ เขารู้แล้วสินะว่า ทิพย์ที่เคยเป็นคุณหนูในวันนั้น ตอนนี้กลายเป็นเด็กดริ้งในร้านคาราโอเกะไปแล้ว ฉันรู้สึกอับอายจนอยากจะร้องไห้ หลายวันต่อมา ฉันก็ยังคงคิดถึงแต่เรื่องของเขา นามบัตรใบนั้นยังคงอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของฉัน ฉันอยากจะโทรไปหาเขา แต่ก็ไม่กล้า ถ้าไม่ใช่เขา ฉันก็คงจะหน้าแตก แต่ถ้าใช่ ฉันก็ยิ่งอับอาย เย็นวันนั้น ฉันไปทำงานตามปกติ พี่ทิพา วันนี้ห้องเก้านะคะ มีแขกรออยู่ ห้องเก้า หัวใจของฉันเต้นระรัว หรือว่าจะเป็นเขาอีก ฉันเปิดประตูเข้าไป อาทิตย์ เขานั่งอยู่ในห้องนั้นเพียงลำพัง มาแล้วเหรอ เขายิ้มให้ฉัน นั่งก่อนสิ ทิพาย เขาเรียกชื่อจริงของฉันเบาๆ ร่างกายของฉันสั่นสะท้าน จำฉันได้ไหม อาทิตย์ไง อาทิตย์ น้ำตาของฉันไหลพราก ฉันรู้สึกอับอายเหลือเกิน ขอโทษนะ ที่ต้องมาเจอฉันในสภาพแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอก เธอลำบากมากเลยสินะ ฉันเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง เรื่องที่สามีติดการพนัน เรื่องที่ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูก เขานิ่งฟังอยู่เงียบๆ แล้วเธอ ทำไมถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้ล่ะ เขาหัวเราะอย่างขมขื่น ฉันสู้ชีวิตมาตลอดนะ เพื่อที่จะหนีจากความจน เขาเล่าว่าหลังจากย้ายบ้านไปแล้ว ชีวิตของเขาลำบากมาก เขาต้องตั้งใจเรียนเพื่อชิงทุน ทำงานส่งเสียตัวเอง จนจบมหาวิทยาลัย แล้วก็เข้าทำงานในบริษัทอาหารแห่งหนึ่ง ไต่เต้าจากพนักงานระดับล่างสุด จนกระทั่งได้เป็นผู้จัดการ จากนั้นก็ลาออกมาเปิดบริษัทของตัวเอง แล้วเรื่องข้าวกล่องในวันนั้น ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอเสียใจ ไม่เลย ฉันขอบคุณเธอมากต่างหาก เธอเป็นคนเดียวที่ใจดีกับฉัน จำได้ไหม ตอนที่เราไปทัศนศึกษากัน เธอแบ่งข้าวกล่องให้ฉันกิน ตอนนั้นฉันมีความสุขมากเลยนะ แล้วแต่งงานหรือยัง เคยแต่ง แต่หย่าไปเมื่อสิบปีก่อน ภรรยาของฉันมีคนอื่น ตั้งแต่นั้นมาฉันก็อยู่คนเดียวมาตลอด ทำแต่งงาน คงจะเหงาน่าดูเลยนะ อืม เหงามาก ทิพย์ เลิกทำงานที่นี่เถอะนะ ฉันจะช่วยเธอเอง ไม่ได้หรอก ฉันรับความช่วยเหลือจากเธอไม่ได้ ทำไมล่ะ เพราะเราเป็นแค่เพื่อนเก่ากันงั้นเหรอ ฉันมีงานให้เธอทำที่บริษัทของฉัน เป็นงานออฟฟิศ เงินเดือนก็ดีด้วย ถือซะว่าเป็นการตอบแทนเรื่องข้าวกล่องในวันนั้นก็ได้ นะ ฉันรู้สึกขอบคุณเขามาก แต่ก็รู้สึกเป็นภาระ ให้เวลาฉันคิดหน่อยนะ คืนนั้นเขาไม่ได้ร้องเพลงหรือดื่มเหล้าเลย แม้แต่แก้วเดียว เราเอาแต่คุยกันเรื่องวันวาน เขายังคงยืนยันที่จะขับรถไปส่งฉันที่บ้าน เมื่อมาถึงหน้าห้องเช่าที่ซอมซ่อของฉัน สีหน้าของเขาดูตกใจมาก เธอ อยู่ที่นี่เหรอ อืม พรุ่งนี้ฉันจะโทรหานะ รับโทรศัพท์ฉันด้วยนะ คืนนั้นฉันร้องไห้ออกมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่เป็นเพราะความซาบซึ้ง และความหวังเล็กๆ ที่ฉันอาจจะได้หลุดพ้นจากชีวิตที่เหมือนตกนรกทั้งเป็นนี้เสียที หลายวันต่อมา ฉันก็ไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะอีกครั้ง ฉันยังไม่กล้าที่จะรับข้อเสนอของเขา พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ส่งซิกมา พี่ทิพย์พา ห้องเก้ามีแขกรออยู่ เป็นอาทิตย์อีกแล้ว มาแล้วเหรอ เขายิ้ม วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เธอทำงานที่นี่นะ หมายความว่ายังไง ฉันเหมาค่าใช้จ่ายของเธอทั้งคืนแล้ว เราจะออกไปจากที่นี่กัน เราไปทานอาหารกันที่ร้านอาหารหรู ไม่ต้องเกรงหรอก วันนี้เป็นวันพิเศษ ทิพย์ ฉันมีเรื่องจะสารภาพ ที่จริงแล้ว ฉันชอบเธอมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ตอนที่เธอแบ่งข้าวกล่องให้ฉัน เธอเป็นคนเดียวที่ไม่รังเกียจเด็กจนๆอย่างฉัน ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยลืมเธอเลย แม้แต่ตอนที่แต่งงานแล้วฉันก็ยังคิดถึงเธออยู่ หัวใจของฉันแทบจะหยุดเต้น อาทิตย์ ฉันรู้ว่าเธออาจจะแค่สงสารฉัน แต่สำหรับฉันแล้ว เธอคือรักแรกของฉัน ทิพย์ อยู่ข้างๆฉันได้ไหม มือของเขาจับมือของฉันไว้แน่น มันอบอุ่นเหลือเกิน ตลอดห้าปีที่ผ่านมา มานะไม่เคยจับมือของฉันเลย เขาเอาแต่ดื่มเหล้า แล้วก็นอนก่อน แต่อาทิตย์เขาแตกต่างออกไป ฉันรู้สึกได้ถึงความจริงใจของเขา ฉันยังแต่งงานอยู่นะ ฉันรู้ แต่ผู้ชายคนนั้นเขาไม่ใช่สามีของเธออีกต่อไปแล้วไม่ใช่หรอ คืนนั้นเราไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งด้วยกัน ไม่ต้องกลัวนะ เขากระซิบข้างหู ฉันรอคอยวันนี้มานานเหลือเกิน สี่สิบ ปี ฉันรักเธอนะ ทิพย์ เป็นครั้งแรกที่ฉันได้รู้สึกถึงความรัก การถูกต้องการ ฉันกลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น เสียใจไหม เขาถาม ไม่เลย ฉันตอบ หย่ากับสามีของเธอซะ แล้วมาอยู่กับฉันนะ ฉันกลับมาถึงบ้านตอนเก้าโมงเช้า มานะนั่งรออยู่แล้ว ไปไหนมา เขาตะคอก โทรไปที่ร้านคาราโอเกะ เขาบอกว่าแกออกไปตั้งแต่เมื่อคืน ไปกับผู้ชายมาใช่ไหม ใช่ ฉันตะโกนกลับไป ใช่ ฉันไปกับผู้ชายมา แล้วคุณล่ะ ตลอดห้าปีที่ผ่านมาคุณทำอะไรบ้าง นอกจากดื่มเหล้าแล้วก็นอนก่อน เขาเงยหน้าขึ้นมา ตบหน้าฉันอย่างแรง อีแพทย์ยา แม่ นนวิ่งออกมาจากห้องพ่อทำอะไรแม่ แม่เป็นอะไรไหมครับ ฟ้าถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะต้องหย่ากับผู้ชายคนนี้ให้ได้ หลายวันต่อมา มานะก็กลับมาเมาเหล้าเหมือนเดิม คำสัญญาที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันเป็นแค่ปาก คืนนั้น นนกับฟ้าเข้ามาคุยกับฉัน แม่ครับ เรื่องเมื่อสิบปีก่อน พวกเรารู้นะครับ เรื่องอะไร เรื่องที่พ่อมีผู้หญิงคนอื่น ตอนนั้นพวกเรายังเด็ก แต่ก็ได้ยินที่แม่ร้องไห้แล้วขอหย่ากับพ่อ แม่ทนมาเพื่อพวกเราใช่ไหมครับ พ่อไม่เคยเปลี่ยนเลย หย่ากับเขาเถอะอะครับแม่ พวกเราโตแล้ว ดูแลตัวเองได้ พวกเราอยากให้แม่มีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันยื่นใบหย่าให้มานะ ฉันจะหย่า อะไรนะ ฉันบอกว่าจะหย่า ในที่สุดเขาก็ยอมหย่าแต่โดยดี ชีวิตแต่งงาน ยี่สิบ ปีของฉันจบลงแล้ว ฉันโทรหาอาทิตย์ ฉันหย่าแล้วนะ เก่งมาก เดี๋ยวฉันไปรับ เราสี่คน ฉัน นนฟ้า และอาทิตย์ กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน อาทิตย์ให้ฉันเข้าไปทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบุคคลที่บริษัทของเขา ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากเด็กดริ้งในร้านคาราโอเกะ กลายเป็นผู้จัดการบริษัท หกเดือนต่อมา เราจัดงานแต่งงานเล็กๆ ฉันในวัย ห้าสิบสอง ปี สวมชุดเจ้าสาวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันมีความสุขอย่างแท้จริง แม่สวยจังเลยค่ะ ฟ้าบอก แม่มีความสุขไหมครับ นนท์ถาม อืม มีความสุขมาก มีความสุขที่สุดในชีวิตเลย อาทิตย์ เด็กชายยากจนในวันนั้น คือรักแรกของฉัน และตอนนี้เขาก็คือสามีของฉัน ฉันในวัย ห้าสิบสอง ปี ได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ และชีวิตสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ขอแค่มีความกล้า ที่จะก้าวออกจากความทุกข์ และไขว่ว่าคว้าหาความสุข